พูดคุยกับนายห้างวันนี้ครับ เรามาคุยกันประเด็นถึงเรื่องนะครับ ผมไปเห็น โพสต์หนึ่งนะครับ ของแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เขาขายของออนไลน์มา 8 ปีครับ ล้มไป 3 ครั้ง แล้วก็กำลังจะเลิกทำกำลังตัดสินใจว่าจะเดินต่อหรือว่า จะหยุดนะครับ อันเนี้ย ถ้าถามผมนะผมเท่าที่ผมเข้าไปดูนะเขาตอนนี้เขาขายสกินแคร์อยู่ครับ แล้วเขาก็เคยขายอาหารเสริมมาก่อน น่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์เคยเป็นเจ้าของแบรนด์มานะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าเหตุผลทำไมเขาถึงล้มแล้วล้มอีกนะครับ ล้มแล้วล้มอีกนะครับ คือพี่เคยพูดเสมอครับในการทำคลิปของพี่แต่ละคลิปนะครับ พี่จะพูดถึงเรื่องแนวคิดในการที่เราจะทำ ธุรกิจอาหารเสริมนะครับ หรือสกินแคร์ซึ่งตัวพี่เนี่ยทำโรงงานสกินแคร์ด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ย เรามาตั้งข้อสังเกตกันก่อนว่าทำไมเขาถึงล้ม 3 ครั้ง แล้วครั้งที่4เนี่ยเขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะเลิกดีหรือไม่เลิกดี นะครับ คือสินค้าที่เราขายกันน่ะที่เราขายกันน่ะ คือเราอ่ะไม่ได้ขายสินค้าที่มันจำเป็นครับ เราขายสินค้าที่มันมาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป สินค้ากระแส มาแล้วก็ไป แบบเนี้ยเราจะวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบเนี้ย คุณนึกออกป่ะ มันทำให้คุณน่ะขายอะไรไม่ได้ยาวๆ แล้วคุณจะต้องเหนื่อยกับการที่คุณจะต้อง ทำการตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลา คุณทำการตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ คุณสิ้นเปลืองงบประมาณในการทำ marketing อยู่ตลอดเวลาครับ แทนที่คุณจะเก็บกำไรทำรอบเดียว แล้วเก็บกำไรยาวๆ แล้วก็อาจจะแบ่งปันเอามาทำ ระยะสั้น นานๆทีเวลายอดมันตก อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมถึงมองว่ามนุษย์เนี่ยมันมี 4 อย่างครับ คือมันมีเกิดแก่เจ็บแล้วมันก็ตุยครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอครับ หลังจากที่เราเกิดก็คือการเจ็บป่วย การเจ็บป่วย ภาวะเจ็บป่วยก็คือการที่เราใช้ชีวิตมาครับ เราทานอะไรมา เราใช้ชีวิตยังไง เราใช้ร่างกายเปลืองไหม นะครับ โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดมากับคนยุคนี้ซึ่งมันเยอะมากครับ หลายคนบอกว่าแล้วอะไรที่มันจำเป็นล่ะ มันจำเป็นทุกอย่างเลยครับ อาหารเสริมนะครับจำเป็นกว่าอาหารที่เรากินอีก ผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะ มันล้วนแต่อุดมไปด้วยสารพิษนะครับ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องบอกว่า นักวิจัยสมัยก่อนหรือคนโบราณก็บอกให้กินผลไม้เยอะๆ กินเข้าไปเดี๋ยวผลไม้อะผลไม้รสหวานอ่ะ คุณจะได้วิตามิน กินวิตามินเข้าไปเยอะๆ กิน ผลไม้เยอะๆ จะได้วิตามิน มันไม่ได้หรอกครับ คุณจะได้ วิตามินซีสัก60มิลลิกรัม คุณต้องกินส้มประมาณ10ลูกอ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณกินส้มวันละ10ลูกทุกวันคุณเชื่อไหมคุณจะเป็นโรคอะไร คุณเป็นโรคเบาหวานครับ เบาหวานและไขมันก็จะพอกตับคุณก็เป็นโรคตับอีก พอเป็นเบาหวานคุณต้องเป็นความดันครับ เป็นไขมันพอกตับคุณต้องเป็นความดันครับ พอเป็นความดันคุณเป็นโรคหัวใจครับ พอเบาหวานลงไตคุณเป็นโรคไตอีก เนี่ยครับ ความจำเป็นของวิตามินอาหารเสริมที่เราจำเป็นต้องกิน คุณเห็นหรือยังครับ นี่แหละครับ คือถ้าเราขายอะไรเราต้องขายของที่จำเป็น ตอนนี้อย่างคนที่เป็นโรคตับเนี่ยเต็มประเทศไปหมดเลยครับ คุณเชื่อไหมเบาหวานกับโรคตับมันมักจะมาคู่กัน ทำไมครับ ถ้าเราจะต้อง ทานอาหารทานผักที่ช่วยในการลดน้ำตาลลดระดับน้ำตาลในเลือดหรือพวกสารอาหารอื่นๆนะคุณอ่ะอย่างขมิ้นชันเนี่ยคุณกินไหวเหรอคุณกินไม่ไหวหรอกครับ คุณต้องกินมะระขี้นกวันละประมาณครึ่งกิโลคุณถึงจะลดน้ำตาลได้ นะครับแต่ถ้าเป็นอาหารเสริมคุณเม็ดนึงอ่ะคุณไม่ถึง10 บาทเลย10 บาทอ่ะแบรนด์ขายแพงๆนะแบรนด์ที่แบบแพงๆเลยเม็ดละ10 บาท20 บาท ถูกกว่าข้าวจานหนึ่งครับคุณกินทุกวันทุกวันนะครับน้ำตาลคุณลง นะครับ ตับคุณดีขึ้นนะครับลดไขมันพอกตับเนี่ยคุณก็หายป่วยแล้วนะครับหรือว่าคุณป้องกันการป่วยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ นะครับนี่แหละครับความจำเป็นของอาหารเสริม นะครับหรือว่าคุณบอกว่า คอลลาเจนไม่จำเป็นตรงไหน คอลลาเจนจำเป็นตรงไหนครับจำเป็นมากครับเพราะว่าคนทุกคนกลัวความแก่ครับข้อที่3แล้ว กลัวความแก่ครับ มีใครมั่งไม่อยากแก่ครับคุณฉีดโบท็อกซ์ทีเท่าไหร่ครับ 6-7 พัน 10,000นะครับ คือถ้าเกิดคุณทานอาหารที่ดีอาหารเสริมที่ดีนะครับคุณจะลดการใช้จ่ายในเรื่องของการเข้าคลินิก ได้มหาศาลเลยครับ คือบางคนบอกคอลลาเจนจากปลาจากหมูก็ได้ จากขาหมู ที่มันบอกคอลลาเจนคอลลาเจนกันน่ะ คุณกินขาหมู1 กิโลยังไม่ได้คอลลาเจน1,000 มิลลิกรัมเลยครับ คุณจะได้ไขมันมาแทนครับ คุณจะได้ไขมันเข้าไปแทนครับแล้วรวมข้าวที่คุณทานเข้าไปอีก นี่แหละครับ คือความเชื่อแบบผิดๆนะครับ อย่างหมอหลายๆท่านก็ชอบมาบอกว่าอาหารเสริมจะไปกินแล้วตับพังผมว่ามันพูดซีซัวครับช่วย คือหมอบางท่านก็ช่วยๆอ่ะ มีแต่ตำราเก่าๆแล้วก็มาบอกว่า มันไม่จำเป็นต้องกินนะครับ คือคนเรามันมีความสามารถในการกินไม่เท่ากันครับบางคนก็กินผักเก่งเหลือเกิน บางคนก็กินแต่มังสวิรัติบางคนก็กินอาหารแต่กินแต่อาหารคลีนแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ครับ ฉะนั้นครับ ถ้าเราจะใช้ชีวิตปกติให้ได้แล้วมีสุขภาพดีครับอาหารเสริมเป็นสิ่งจำเป็นครับนี่แหละครับคือสิ่งที่พี่บอกว่ามันจำเป็นขนาดไหนครับอาหารเสริม ฉะนั้นถ้าเกิดคุณขายในสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นคอลลาเจนนะครับอยู่มา10 กว่าปีแล้วไม่มีทีท่าว่าจะราคาตก นะครับ เต็มยิ่งตอนนี้มันมีตัวใหม่ๆออกมาซึ่งทำให้มันได้ผลและออกฤทธิ์เร็วกว่าเดิมที่ผ่านมาเป็น100 เท่าครับ กินแค่นิดเดียวครับเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนกินกันเป็น ทีละ3 กรัม5 กรัมเดี๋ยวนี้กินทีละ200 มิลลิกรัมหน้าใสปิ๊งเลยครับผิวลื่นปื๊ดเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวงการการสกัดสารอาหารเนี่ยมันมีการ พัฒนาอยู่ตลอดเวลาครับไม่ได้มีตำราเอาอะไรเก่าๆที่มาเอามาคุยกัน นะครับทุกอย่างมีเหตุผลมีเหตุมีผลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาของที่ว่าถ้าเกิดคุณขายอาหารเสริมออนไลน์เนี่ยแล้วคุณไปไม่ได้เนี่ยก็หมายความว่าคุณขายของที่เป็นกระแสอย่างเดียว นะครับพอมันหมดกระแสคุณก็ตายคือถ้าเขากระแสหมดก่อนของมันยังกองอยู่เต็มโกดังนะครับคุณถึงได้ล่มสลาย นะครับฉะนั้นถ้าคุณจะทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการคือ โค้ชครับ คุณต้องมีโค้ชที่ดีครับ ผมถามจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ทำมาหลายๆโรงงานเนี่ย ส่วนใหญ่โรงงานจะชอบยุอ่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ขายดีมากค่ะตัวนี้ขายดีมากเลยค่ะตัวนี้เป็นกระแสค่ะตัวนี้เป็นกระแสค่ะทำออกมาสักพัก ก็หมดของยังกองอยู่เลยแม่งหมดกระแสแล้ว นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างผมถึงบอกเสมอว่าบอกผมพูดมา10 ปีแล้วไม่ใช่ผมไม่พูดครั้งแรกนะ คือเราต้องทำสินค้าที่มันจำเป็นครับ แล้วคุณจะได้อยู่ยาวคุณดูกาแฟเลย กาแฟไม่ว่ามันจะเกิดอีกกี่สิบกี่ร้อยแบรนด์นะ มันก็ยังขายได้ครับเพราะว่าเป็นอะไรเพราะกาแฟเนี่ยมันคือทองคำชนิดหนึ่งครับกาแฟทองคำน้ำมันครับเหมือนกันครับขึ้นมีแต่ราคาขึ้นครับราคาไม่มีตกครับ ความต้องการมีมากขึ้นตลอดเวลาครับไม่มีคำว่าน้อยลงเพราะว่ามนุษย์กินกาแฟกันเป็น ชีวิตจิตใจนะครับกินโดย DNA เลยแหละจะบอกให้ นะครับกินโดย DNA เลยมนุษย์ทุกคนต้องกินกาแฟครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบกินกาแฟมีแค่ไม่ถึง 1% ของมนุษย์บนโลกนี้ครับ ฉะนั้นครับผมถึงบอกไงถ้าคุณเลือกของไปขายเนี่ยคุณเลือกหาเฟ้นหาของขายเนี่ยคุณต้องเลือกของที่มันจำเป็น เห็นหรือยังครับ แต่คราวนี้เราก็มาดูเนี่ยเท่าที่ผมพูดมาเนี่ย หลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับว่า เหตุผลที่ล้มเพราะอะไร ล้มถึง3 ครั้งเพราะอะไรและกำลังจะตัดสินใจเลิกเพราะอะไรเพราะยังไม่มีคนให้คำแนะนำที่ดีครับ ฉะนั้นครับการที่คุณจะเลือกผลิตอะไรกับใครเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าเขาอ่ะให้คำแนะนำคุณได้ดีหรือเปล่า นะครับช่วยให้คำแนะนำคุณได้หรือเปล่า นะครับแล้วฟังแล้วมันดูมีเหตุมีผลหรือเปล่า นะครับ คือไม่ใช่ว่าอยากจะได้แต่อยากจะให้แต่ผลิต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 แล้วก็พอถึงเวลาก็หาตัวใหม่ขึ้นมาทำไม่ใช่ครับ ที่โรงงานพี่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาผมเชียร์ลูกค้าผลิตแต่ของที่จำเป็นครับ ที่ตลาดต้องการจริงๆครับไม่ใช่สินค้ากระแสผมไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าทำสินค้ากระแสครับยกเว้นลูกค้าอยากเข้ามาทำเอง นะครับนี่ครับคือเหตุผลที่เรามานั่งพูดคุยกันวันนี้ครับแต่สำหรับ ในหัวข้อนี้ที่พี่หยิบมาเล่าเนี่ย คือถ้าเกิดเขาจะล้มครั้งที่4ครับ พี่ว่าก็ไม่แปลกครับถ้าเขาจะล้มครั้งที่4แล้วเขาจะเลิกครับ พี่ถ้าเป็นพี่พี่จะแนะนำให้เขาเลิกครับทำธุรกิจนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณล้ม3ครั้งแล้วคุณยังไม่เลิกเนี่ยคุณจะไปต่อเนี่ยถ้าคุณล้มครั้งที่4คุณควรจะเลิกครับ คือคุณไม่ควรทำธุรกิจอะไรแล้วล้ม3ครั้งแล้วครั้งที่4คุณยังจะแบงทำแบบเดิมอีก นะครับแล้วคุณจะล้มอีกครั้งที่4ครับถ้าคุณจะแบงอีกมันก็จะล้มครั้งที่5ครับคุณเชื่อผมครับ จะทำธุรกิจนะครับยิ่งโดยเฉพาะอาหารเสริมครับคุณต้องหาโค้ชที่ดีหาที่ปรึกษาที่ดีครับถ้าคุณ ไม่เคยทำนั่นยิ่งต้องมีที่ปรึกษาที่ดีครับแต่พี่ก็ต้องบอกว่าในประสบการณ์ของพี่เนี่ยพี่อยู่ในวงการนี้มาประมาณ20ปี นะครับก็พอจะให้คำแนะนำได้นะครับ พอจะให้คำแนะนำได้ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่กำเงินหลักหมื่นเข้ามาแล้วออกไปมีเงินแสนเงินล้านเงิน10ล้านเยอะแยะครับที่นี่ครับที่ Natural X ครับมีเต็มเลยครับอยากรู้เข้ามาคุยกันครับอยากผลิตอะไรเข้ามาคุยกันครับเดี๋ยว เทรนให้เป็นโค้ชให้ครับให้คำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับให้กับคุณครับผม